สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 6 นะคะธันวาคม 2567 นะคะทุกท่าน วันนี้แอดก็มีแนวทางดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะ ก็มาแล้วนะคะแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ เลขเด่นเข้าดีนะคะ ทุกท่าน เลขเด่นเข้าดีมากนะคะสำหรับแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ก็นำข้อมูลแนวทางมาฝากก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทุกท่านไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาดูแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ทุกท่าน เข้าดีนะคะ มาแล้วนะคะ เด่นมาแล้วแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ทุกท่าน เด่น 7 และ 8 นะคะงวดนี้วันที่ 16 ธค 2567 นะคะ ก็น้อยชุดนะคะ แอดก็ลงให้แล้วในนี้เรียบร้อยนะคะ ทุกท่าน แอดหนุ่มสุพรรณนะคะ 16 ธค 2567 นะคะ 7 และ 8 นะคะ เลขเด่นเลข 7 และเลข 8 นะคะ 77 78 79 88 89 นะคะ3ตัวเม็ดเดียวก็ 677 นะคะ แนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ ทุกท่าน ก็นำมาเป็นข้อมูลแนวทางฝากเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่าน สำหรับแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ มาดูเลขเด่นล่างตัวเดียวนะคะ มาดีนะคะ ทุกท่านของเซียนบางแคนะคะ เซียนบางแคเด่นงวดนี้เด่น5นะคะงวดที่แล้วเด่น6นะงวดนี้เด่น5งวดที่แล้วมา61นะคะ ทุกท่านงวดนี้เด่น5ล่างอย่างเดียวนะคะ ทุกท่านตัวเดียวนะคะ มาดีนะคะ ข้อมูลนะคะ ทุกท่าน มาดูแอดดังเม็ดทรายจับคู่ล่างสุด2นะคะ เดินดีนะคะ ก็มี 26 27 28 29นะคะ 36 37 38 39 46 47 48 49 56 57 58 59นะคะเซียนบางแคเด่น5นะคะ ก็มาเลยนะคะ 56 57 58 59นะคะ ทาง5มานะคะ 56 57 58 59นะคะ ทุกท่าน ก็ แนวทางเข้าดีนะคะ ของ เลขเด่นนะคะทุกท่านของเซียนบางแคนะคะ ตามต่อกลอยใจนะคะ ทุกท่านแอดกลอยใจเข้าดีนะคะ3-4งวดนี้นะคะงวดที่แล้วเข้า43ตรงๆนะคะงวดนี้ตามต่อนะคะ872นะคะ801นะคะจับคู่88 78 28 80 70 20 81 71 21นะคะสำหรับแนวทางของแอดกลอยใจนะคะ ทุกท่าน ก็นำมาฝากเหมือนกันนะคะทุกท่าน ก็ มาตามต่อนะคะของ บนนะคะตัวเดียวนะคะบนระยะสั้นตัวเดียวนะคะทุกท่านของแอด19นะคะงวดนี้เด่น8นะคะงวดที่แล้วเด่น4นะคะ งวดนี้เด่น8นะคะทุกท่าน16 ทค 2567เด่น8นะคะ ตัวเดียวนะคะทุกท่านบนนะคะ ก็ มาดูของ แอดชดาดานะคะทุกท่านแอดชดาดาก็เด่นมาแล้วนะคะบนมาตัวนะคะเด่น0และ5นะคะงวดนี้เด่น0และ5นะคะ งวดที่แล้วเด่น7และ2มา2เด่น4และ9มา4นะคะงวดนี้เด่น0และ5นะคะสำหรับแนวทางบนของแอดชดาดานะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้กับทุกท่านนะคะก็ <coughs> มาดูคนไทยหัวใจสิงห์นะคะ คนไทยหัวใจสิงห์ก็เด่น0และ8นะคะเลขเด่นนะคะ86 83นะคะเฉียวๆเนี่ยเข้าดี8และ0นะคะมาตลอดเลยยังไม่หลุดนะคะทุกท่าน ก็รูด888นะคะ86 83 06 03 82 84 20 24นะคะสำหรับแนวทางของคนไทยหัวใจสิงห์นะคะทุกท่าน3ตัวก็480 420 083 284 603 804นะคะ682ด้วยนะคะทุกท่าน แนวทางเลขเด่นยังไม่หลุดนะคะเดินดีนะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้นะคะ ตามต่อคู่ต๊ดยายแลนะคะทุกท่าน คู่ต๊ดยายแลก็มาแล้วนะคะ14 45 46 47 86 48 58 65 79 94นะคะ16 ทค 2567นะคะแนวทางคู่ต๊ดของยายแลนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะคะทุกท่านก็ติดตามเอาไว้นะคะแอดจะมาจับแบบนี้ให้นะคะ ใกล้ๆวันหวยออกนะคะแอดก็จะมาจับตัวเด่นนะคะ วันที่แล้วเด่นให้3 4 8นะคะ ก็ มาจับให้นะคะกลางๆงวดนะคะทุกท่านอีก 3-4 วันนะคะก็ติดตามเอาไว้นะคะทุกท่านแอด ขอเวลาไปทำสูตรนิดนึงนะคะหลักร้อยยังไม่มานะคะทุกท่าน ก็ได้แล้ว2ตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ